อ่าสวัสดีครับ ผมช่างจูแล้วก็ พี่แชมป์ครับ วันนี้เราจะมาพาไปดูที่ครับ เราจะขายที่อยู่แปลงหนึ่งตรงถนนทางเกวียนนะครับระยองสามย่านครับอ่าอยู่ก่อนถึงวัดพงช้างเผือกอะครับ
ซึ่งบริเวณจุดนี้นะคะเป็นพื้นที่ของเขตเทศบาลนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วที่แปลงนี้เนี่ยเป็นที่บ้านย่าเก่านะคะ เดี๋ยว
อ่า
ยังไงนะคะแชมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ช่างจูหรือว่าส่งมาทาง Facebook Fanpage ลูกหนู ยู เค นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ใช่ครับไปดูกันครับ อ่าในที่นะครับรถสามารถเข้าได้นะครับ รถสามารถเข้าไปถึงที่ได้เลยครับ ตามมาครับ เข้าที่ดู
สมัย
นี่นะครับ
สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบ้านย่านะคะเขตบ้านย่าเก่าเขาก็ไม่คิดที่จะมาอยู่ที่นี่กันแล้วอะนะก็เลยเออคิดว่า ไอ้แปลงเล็กของเราเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจที่
จะขาย
นะคะจะขายเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นเรายังมีแปลงอื่นอีกนะคะ
มากมาย
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขตเขตผู้ขอบอกก่อนว่าระยองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยังไงก็บูมอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันใกล้กับมันไม่ไกลจาก
เพราะตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านบรรพบุรุษของคุณย่ามาก่อน สมัยสมัยตั้งแต่เราก่อนเราเกิดอีก
ค่ะมัน ใช
เมื่อก่อน่คุณย่าอยู่แล้วสมัยพ่ออยู่สมัยพ่อเด็กๆ อ่าครับ
ค่ะเพราะ
ผมตามมาครับ นี่ครับรถสามารถเข้าได้นะครับ เดินทางเข้าได้
แล้วมันก็ไม่ไกลจากแหลมแม่พิมพ์อะนะคะ
จากตรงนี้กับแหลมแม่พิมพ์ก็ห่างกันประมาณสักสิบสิบกิโลได้ประมาณนี้ขับรถก็ประมาณสักสิบสิบห้านาทีอะไรนี้ครับ
ขับรถแป๊บเดียวค่ะถึง แล้วแล้ว
ไม่ไกลครับ ของกินก็หาง่าย ใกล้เซเว่นใกล้ตลาด อยู่ใจกลางสามย่านเลยนะแถวนี้เจริญ
เป็นพื้นที่ของเขตเทศบาลนะคะเพื่อนเราโฉนดก็
ใช่ครับ
นะเป็นโฉนดครุฑนะคะ
มีโฉนดคุด คุดแดง
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ไปครับ
ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นห้องแถวของ ของอ่า เขาก็ นั่นแหละเขาก็ขายกันไปหมดแล้วนะคะเหลือแต่ที่ของแชมอยู่ตรงนี้ นะ
เข้ามาครับเนี่ยครับ เราจะเริ่มเห็นตรงป่ากล้วยนี่แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลวดหนามกั้นแบ่งเขตนะครับ พื้นที่ตอนนี้สามสิบเก้าตารางวานะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วในโฉนดตอนแรกอะคือ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่อะนะคะแต่ก็มีปัญหาเรื่องของการ
หายไปห้า
เออลุกล้ำอะนะคะแต่
ตอนนี้ก็เลยเหลือเหลือสามสิบเก้าครับก็เลยวัด
แต่เนี่ย เหลือสามสิบเก้านะคะก็เลยคิดว่าจะขาย
วัดใหม่ละเหลือสามสิบเก้าตารางวาเราก็คือจะขายในพื้นที่นี้ครับ อ่ะถ่ายถ่ายรีวิวให้ดูครับ
ที่อ่ะ
ตอนตอนนี้ทำการกั้นลวดหนามไปที่เรียบร้อยแล้วข้างในก็เป็นป่ากล้วยพ่อจิมตอนมีชีวิตอยู่เขาได้เอาเอากล้วยมาปลูกไว้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นแล้วสนใจจะซื้อก็จะมีผลผลิตจากกล้วยที่พ่อจิมปลูกไว้นะครับ ก็จะกินอร่อยหวาน มีใบตองด้วยนะครับ สามารถตัดขายได้อีกนะครับ
เดี๋ยวจะพ่นทิ้งหมดแล้วครับ
นี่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 กล้วยกล้วยนี่กล้วย
<laughs> หรือ
ท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะกล้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้มีแถมกล้วยนะคะ อันนี้พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะคะ เอฟ ซี
เราแถมเราถ้าซื้อถ้าซื้อแปลงนี้นี่เราจะแถมต้นกล้วยแถมใบตองสามารถขายได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นการเอ่อ
นี่ครับในบริเวณนี้
ซื้อทิ้งไว้เล่นๆซื้อเพื่อเป็นการ
หมดแล้ว
หรือจะซื้อไว้เป็นบ้านพักก็ได้ครับเพราะจากนี้ไปทะเลไม่ไกลมากนะครับอนาคตเราอยากจะไปทะเลเราก็เดินทางไปทะเลก็ไม่ไกลแล้วก็น้ำตกเขาชะเมาก็อยู่จากพื้นที่
ลงทุนก็ได้นะ
หมากเมิกตายหมดแล้วเนี่ยนะ
นี้ไม่ไกลครับสถานที่เที่ยวเยอะมากมายในบริเวณนี้
โอ้กระถินนี่มันใหญ่นะเนี่ยเนาะกระถินที่ต้องขวัญทิ้งนะ
ไม่ไกลจากจังหวัดจันทบุรีครับ สนใจยังไงก็
กระถินอยู่ที่ไหนที่หมูที่
ติดต่อ ทางแชทหาทาง พี่แชมป์ก็ได้ครับอ่าลูกหนูโอเค
Facebook Fanpage ลูกคุณหนูยูเค หรือไม่ก็เออ
เบอร์โทรส่วนตัวของช่างจูก็ได้ครับ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด เบอร์ช่างจูครับติดต่อได้ตลอดครับถ้าสนใจที่แปลงนี้ครับสามสิบเก้าตารางวา
ส่วนเรื่องราคานะคะคุยกันได้อาช่างจูพูดเลยเท่าไหร่
ราคาผมวางไว้ที่ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับแต่ต่อรองได้ครับคุยกันได้ครับสนใจจริงๆสนใจจริงๆคุยต่อรองกันได้ครับ
ขายถูกๆไม่อยาก
คือพูดง่ายๆก็คือเออ
ไม่อยากอยู่
ไม่ได้คือตรงเนี้ยคือเรามีเรามีที่แปลงอื่นแล้วนะคะก็
เรามีที่แปลงอื่นกันอยู่แล้วครับอ่า
คิดว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะสังคมตรงนี้บริเวณนี้ละแวกนี้นะคะเพราะว่าเรื่องมันยาวสตอรี่มันยาวอะท่านผู้ชมมันมีความดราม่าเยอะค่ะ
ไอ้นั่นอยู่นะ
นะคะก็เลยตัดสินใจว่าเออ
ขายครับ
ขายค่ะ
ขายครับขายครับ
นะคะ
เพราะว่าก็
เพราะว่าเราเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมา
ปล่อยไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
เออมา
อ่า
อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าที่ที่ที่เรามีมันก็ใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ครับ ใหญ่กว่านี้ครับ
นะคะ นั่นแหละก็เลยคิดว่าเออเอาเงินไปต่อยอดอย่างอื่นดีกว่านะคะ
อ่าใช่ครับอ่า
นั่นแหละค่ะ
โอเคครับถ้าสนใจไงก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ
ติดต่อมาได้นะคะที่ Facebook จูจูแอร์หรือว่าทาง
จูเจแอร์
Facebook Fanpage ลูกคุณหนู ยูเคนะคะสำหรับราคาเนี่ยเดี๋ยวเราพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใครที่อยาก
ครับผม อ่าต่อรองกันได้ครับถ้าคนอยากได้จริง
ซึ่งจริงๆแล้วราคาเนี้ยไม่แพงนะ
ไปดูนั่นหน่อย
ๆไม่แพงครับ
ไปดูไปดูหมู
นะคะ ราคาเนี้ยคือแบบว่าเป็นราคาน่ารักมากใครที่อยากจะเริ่มจับต้องเนี่ยเราพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยมันยิ่งบูมยิ่งบูมนะคะเพื่อน
สถานที่เที่ยวเยอะครับตรงนี้ไม่ไกลจาก
ๆระยอง เป็นเมืองการท่องเที่ยวค่ะแกลงค่ะแกลงค่ะ
หาดทะเลแหลมแม่พิมพ์ ไม่ไกลจากแหลมแม่พิมพ์ไม่ไกลจากอนุสอนุสาวรีย์สุน
สวัสดีสุนทรภู่เนาะสุนทรภู่แค่นี้เองค่ะ
สุนทรภู่ ไม่ไกลจากน้ำตกเขาชะเมาไม่ไกลจากจังหวัดจันทบุรีเชื่อมต่อไปได้ทั่วครับสถานที่เที่ยวเยอะแถวนี้
ค่ะพวกเราก็เป็นลูกครึ่งเนาะ
ซื้อแล้วไม่ผิดหวังครับ
พวกเราเป็นลูกครึ่งเนาะครึ่งระยองค่ะครึ่งระยองฮิ
ครับผมใช่ครับ ระยองฮิ
ฮิ
ชะนีฮิ
ชะนี
เอ๊ะไปดูว่าทำไม
โอเคนะเราก็
<laughs> ก็เป็นเอ่อค่ะก็เป็นเป็นบริเวณพื้นที่ของบ้านย่าเก่าไง
ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องพูดมาก
ครับผม ก็คือนั้นเราก็
อ่ะให้ดูให้ดูให้ดูค่ะ
โอเคให้ดู
ให้ เอฟ ซี ได้ดู
ไป
รอบๆครับ
กันอ่ะดูรอบๆนะคะมันก็กว้างอยู่นะก็กว้าง
ดู ริมนู้นอะ ไปดูริมนู้นอะริมนู้นอะไปดูด้วยไม่ต้องเข้าไปดู
เอาไปถ่ายจากตรงนู้นก็ได้ค่ะจะถ่ายจากข้างนอกค่ะถ่ายจากข้างนอกจะได้เห็นนะคะ
ดูข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายริมนู้นเลยริมนู้น
นะครับบริเวณนี้
โอ้ทะเลแสนงาม อาการหนักไว้
เป็นนายแบบเลยเนี่ย
อาการหนักไว้อาการหนักไว้ลงทุนมาก
เดี๋ยวต้องขวัญทิ้งเลย
เตะเลยเตะเตะ
เรามีต้นกล้วยไว้ทำอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ซ้อม
ไม่มีครับโอ้ยเจ็บ
เอาไปถ่ายตรงนู้นค่ะ
เออริมนู้น ดูดิ
ถ่ายถ่ายให้เห็นกว้างๆก่อน
หมดแล้ว พังหมดแล้วเหรอ
น้องน้องกุ้งอยู่ครับ น้องกุ้งอยู่ไหม
พังแล้วนะไม่รู้อยู่ป่ะ
น้องอยู่อยู่ข้างใน
รถน้ำพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไร โอเคนะ งั้นก็ขอปิดคลิปในการเสนอขายที่ดินแปลงนี้เป็นเท่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ
อ่ะโอเค แล้วฝากติดตามช่องอ่า
อีลุงตุงนางช่างจูนะครับเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเพราะว่าผมกำลังเป็นน้องใหม่ช่องเพิ่งเปิดครับยังไงก็ฝากติดตาม
ค่ะฝากช่วยติดตามน้องชายของฉันด้วยนะคะ
กด ติดตามให้หน่อยครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ไอ้โอ้ยนี่มัน เฮ้ย
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ
ครับ
ลองกองมัน
อย่าลืม
ครับสวัสดี
โตนะลองกอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นะ
โอ้ยลงทุนเข้าไปเต้นให้นะ
ไม่อยู่ไหมไม่อยู่ไหมไอ้กุ้งไม่อยู่ไหม
เดี๋ยวนะรถไฟนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยยืนอยู่น้องกุ้ง
กุ้ง
อันนี้
อันนี้ลูก
ขายเท่าไหร่แชมป์ โอ้ครับผม แชมป์ครับ
โอ้ยไม่จำไม่ได้วะ
สวยขึ้นเยอะ ครับผม แชมป์ครับ
โอ้ยไม่จำไม่ได้วะ
สวยขึ้นเยอะ ครับผม
มันขัดข้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันจะมาไอ้ลูกจะมาทำให้ แต่มันจะเปิดได้ป่ะ ไม่โทรศัพท์ไหมอ่ะ
แชมป์ครับ แชมป์ทำอยู่
โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเปิด โอเคได้ อ่าค่ะ
ครับตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจาก ที่ดินนะครับที่เราจะขายแปลงที่เราจะขาย อ่าเราก็เห็น เราก็เห็นตามทางนะครับ รถเข้าได้ครับเข้าได้สะดวกครับ
อ่ะทำมือกว้างๆด้วยค่ะคุณน้อง
นี่ครับ
นี่ค่ะอ่าแหกขาได้ค่ะกว้างๆค่ะเป็นการรีวิวที่ดินนะคะ <laughs>
กว้าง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 พอยังครับ
นี่เราอาจจะได้รับงานเป็นนายหน้าค้าที่ดินได้ไหมอันนี้เป็นที่ของเราเองนะคะ
รับครับรับครับ
<laughs> ติดต่อได้ที่ช่างจูค่ะนะคะใคร
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวต่อไปจะมีแปลงอีกที่หนึ่งที่สำโรงใจกลางกรุง
อันอันนั้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่หกสิบล้านใช่ป่ะ
อันนั้นก็ตารางวาละสองแสนห้าใกล้สถานีรถไฟฟ้าเหมาะสำหรับทำตึกคอนโดหรือว่าห้องเช่าเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปสมุทรปราการเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ
ที่เราจะขาย อ่า ค่ะวันนี้ก็มาขายแปลงเล็กก่อนเนาะ
แปลงเล็กที่ระยองก่อน
โอเคนะคะ
ครับ บาย ถึงรถแล้ว
ไปแหลมแม่พิมพ์นะคะ ก็จะขับลงไปทางนู้นค่ะ แหลมแม่พิมพ์ทะเลค่ะ สุนทรภู่นะคะ
ข้างหน้าประมาณสักร้อยร้อยห้าสิบเมตรได้
อนุสาวรีย์สุนทรภู่
วัดพงช้างเผือกอยู่ซ้ายมือครับ และขวามือเป็นโรงเรียนวัดพงช้างเผือกครับ
ค่ะ ค่ะ คือพ่อเราโตที่เนี่ยเนาะ พ่อจิมอะบวชที่วัดพงโอเคค่ะ
ใช่ครับ